สวัสดีวาโรแง้นชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับคลิปแข่ง Valorant กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมได้เชิญผู้เล่น rank Immortal ถึง ห้า คนด้วยกันนะครับมาเจอกับผู้เล่น rank Bronze ห้า คนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเหมือนเดิมนะครับใครอยากร่วมสนุกลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมในเกมนี้นะครับมีกฎอยู่ว่าทีม Immortal จะต้องใช้ Sheriff นะครับผมและทีมบอนใช้ปืน Vandal นะครับผม rank สูงใช้ปืนพกและ rank ต่ำใช้ปืนไรเฟิลใครจะชนะนะน่าสนใจมากๆครับผมไม่ขออะไรมากนะครับผมเพียงให้คุณกด subscribe นะครับมันจะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆเลยครับเอาละครับถ้าหากคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
เดี๋ยวพี่พี่ยืนตรงหางเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยืนเดี๋ยวผมยืน
เอาพี่ต้องยืนไหนพี่พี่คือพี่ต้องยืนตรงนี้หรือไงยืนนี้ใช่ไหม
ยืนตรงหางซ้ายนึงเล็งตรงหางเล็งตรงหางเล็งตรงหาง
Chamber ซื้อเกาะด้วยครับซื้อเกาะ
โอ้โอ้ผมลืมซะผมก็
อุ้ยพี่บิวพี่บิว
โอ้ดูแก้วจบแล้ว
ใครมีเกาะ เอปะ
เอเอ
ผมผมไปผมไป
เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
ไปครับ มีสแกนลูกสูตรแบบมิกกี้วะเฮ้ยมีตัวหนึ่งครับซาโบซ่าตัวหนึ่ง ตายหนึ่งครับ โอ้แล้วก็ผมค่อนข้างเจ็บ
อ๋อ
ผมค่อนข้างเจ็บได้บอมนะได้บอม เฮ้ยที่ใครมิกกี้มีใครดรอปบ้างนี่ไง
ใกล้ใกล้นะใกล้นะใกล้
เฮ้ยปืนมันกระจอกจังวะไอ้ปืน มิกกี้พี่พี่เจ็บน้อง
ข้างหลัง
ซาโบซ่าป่ะผมผมเห็นแบบเลยไม่รู้จริงป่ะ
ยิงเฮียเนี่ย
ไม่รู้อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โหว่าแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้แม่ง
เพราะทีมเขาก็แค่ลูกโม่โถทำอะไรได้
แม่งเฮ้ยมา
โนแก้ว
เอ้ยเหรอ
เอ้ยแล้วไงพี่ไปก่อนแล้วกัน
สแกนไม่ติดเลยวะเฮ้ย
อุ้ยโห
เฮ้ยอะไรวะน่ะ แท็กแล้วหนึ่ง เอ้ยมันไม่ทะลุว่ะแม่งเอ้ย อันนี้ขอซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายชิดเออได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย หลบก่อนใจเย็นใจเย็น สวยสวย สวยครับ ติดแท็บแล้วก็วิ่งวิ่งไปเร็วเลย เฮ้ยสเปรย์ไม่ได้สเปรย์สเปรย์
โอ้โห
โอ้โหไม่เป็นไรสวยแล้วสกายสกายไปบีสกายไปบี
แต่ละคนคมคมทั้งนั้นเลย
คมของจริงไอ้มันมันอินจริงนะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ
นี่ทะลุมันเลยอ่ะ
มันโบแมนแล้วป่ะ ผมยังไม่ทันได้เลยเลย
โอเคโอเคขอทำอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหมทุกคน
โซเปล่าจากคันโซเปล่าจากคันโซเปล่า
เอ้ยนี่แองเกิลเฮ้ยตัวนี้เลิกเหรอพี่เป็นไม่ได้นะ
ถือมีดวิ่งหาไหมเอ้ยมีดมีดมีดแม้เราห้าคนเลยอ่ะที่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมีดมันมีดมัน
เฮ้ยอยู่
พี่ฟิวทำอะไรเนี่ยพี่ฟิว
มันอยู่ตรงนั้น
ไม่พี่ก็พี่ยอมตายไปก็ได้
พี่ฟิวทุกคนอย่าพี่หมดพี่
โอ้จบแล้ว
มันอยู่ตรงหน้าพี่พี่ต้องทำไงน้องก็แบบเดี๋ยวเออเองเผยหยิบมาไง
จะเล่นแฟนทอมหมอเฮ้ย
นี่กูมีตั้งแต่เมื่อไหร่กูยังไม่รู้เลย
โอ้ไปแล้วจ้าเยอะมากจ้าสองตัวขั้นต่ำจ้าเฮ้ยแล้วสแกนผมไม่โดนเทคเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวฟักเขาเข้าแล้วเขาแล้วเขาเมื่อกี้โอ้ไม่ยิงช่วยไม่ได้ว่ะไอ้ช่วยไม่ได้ไอ้เมื่อกี้เช็ดอุ้ย
สมองแล้วไม่ต้องสมองแล้วไปให้ไปให้
เออ
เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อะไร
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แอซิดพุ่งกระชูดแอซิดพุ่งกระชูด
เมื่อกี้ผมเห็นอะไรอะตาผมจะบอดอะเมื่อกี้ผม
พุ่งกระชูดแอซิดพุ่งกระชูด
เมื่อกี้เมื่อกี้ตาผมจะบอดพี่ยิงอะไรอะยิงอะไรอะ
The fuck sorry
ดูซาวน์เลยบีโอ
จะโดนให้
ไอ้นี่ไอ้นี่ freaking
นี่พี่
ไปเป้าพี่
สมองให้อยู่ เอ้พวกนี้โรคจิตมั้ยเนี่ยมันเอาแต่เข้าบี
ไม่ก็ตอนนี้เล่นเอไปแล้วไงบีพังตัวให้หน่อย
โอ้โดนดูดโดนทุกอย่าง
เมื่อกี้เป็นสกิลคิวอ่ะ
โอ้โห ตัวสวย
อยู่ไหนอ่ะอุ้ยอยู่สปอนเฉย
ไอ้ผมขอทำอะไรสักอย่างได้ไหม
เดินเล่น
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
มันสโมกกับโซว่าไงน้ำอยากยิงอยากยิงทะลุป่ะพี่อีกสักรอบ
ไม่ทันแล้วพี่อ่ะพี่
เห็นเขามาเร็วไม่หยุดอ่ะพี่พี่มาพี่มา
ไม่พี่เอาติไปแล้วพี่จะเล่นมิดขอเล่นมิดกันขอเล่นมิดขอเล่นมิด
ผิดหวัง
ผิดหวังเฉย
ผมว่าน่าจะเอ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
เอ
โอ้ยเจ็ดพีกโอ้เจ็ดพีกโอ้เจ็ดเดินไม่หยุดไม่ก็เทจัดไม่หรอกยิงพลาดเลยอู้ในช็อต
นั่นแหละแบบนั้นแหละแอซิดผมแอซิดผม
ไม่ดรอป
เขาซุปเปอร์แดกแล้ว
ไม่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 อ่าเอเมนเอเมนเอเมน
คือไปไหนมามิดอ่ะนะ โอ้เอมกู
เอ้ยอ่าอยู่ในมาร์เก็ตตัวนึงแค่เมื่อกี้พี่ก็บีบน้องชายไม่เป็นไร
หนึ่งร้อยหนึ่งกายครับ
เอออยู่สวิตอีกตัวนึงเอาตายแล้วเหรอเอออยู่สวิตอยู่สวิต
โอ้ยบ้าสวิตหนึ่ง
เฮ้ยอยู่การเด้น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 
วางครับวางวาง
ทุกคนดูการเด้นหน่อย ดูดูให้เว้นนะ
เวนเวน
เอาเฮียสกูสแกนว่าวแม่ง
ลงมาล่าง
อยู่ขวา
ดูแล้วครับเออได้ได้
สวย
ชนะตาแรกเยี่ยมจอดไอ้เยี่ยมอ่ะเอ้ย
อีได้เลยเว้ยเก็บสามครับเก็บสาม
ดีเหมือนรอเขาคุมไปคนเดียวก็อยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ผมใจร้อนครับพี่สักทีครับ
ใจเย็นเอ้ยอย่าดูสแกนนะอย่าดูสแกนนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย Chamber เข้า Chamber ดัน Chamber ดันสวย เฮ้ยระวังระวังโดนเขาเขาวอลแบงกลางกลางเข้าสวยโคตรโหดเลยฮะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
สวยแล้วครับสวยแล้ว
ไป
โอ้โหอย่างคมเลยแม่งแรงอิมนี่มันแบบระดับนักแข่งเลยใช่ไหม
อ๋อเขาโปรครับ
เขาระดับนักแข่งเลยอะ
โปรครับเฮ้ย
สวย
เกิน
ถ้าสแกนเก็บหัวตีเลยนะทุกคนระวังนะเอ้ยทุกคนเก็บเอาไปเลยใครก็ได้เก็บเอาไปให้มันเต็มเต็มนานนานเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยรีบออกมารีบออกมา
อุ้ยมีฮิวป่ะครับมีฮิวป่ะอ้า
โอ้ยเชี่ยโล
ตายแล้ว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอันนี้ให้เดี๋ยวผมเข้าไปในนี้อ่ะแท็กแล้วแท็กแล้วใครใครมูแบงได้บ้างอ่ะไม่โดนแท็กไม่โดนขอโทษครับระวังระวังการเด้นนะ
ภาษาชาวอังกฤษ
การเด้นการเด้นอยู่การเด้น
ครับเฮ้ยขึ้นอยู่ข้างบน
เนี่ยการเด้นอยู่การเด้นอยู่การเด้นหนึ่งการเด้นหนึ่ง
โอ้ย
เดี๋ยวบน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 โคตรทางเททางเททางโคตรไว้โคตรโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเกมมันจะใกล้จบกันแล้วมันบอมแมนแล้ว
นะครับ
เอ้ยรันมีเป้าเดี๋ยว
มันมีเปล่าห้าคนแล้วมีห้าคนเปล่า
อ๋อแล้วพอตีเอก็ retake ไปเขาตีเอ retake ไป
เดี๋ยวสแกนให้เดี๋ยวสแกนให้เดี๋ยวสแกนเร็วให้
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว blind ให้เลยไหมเดี๋ยว blind ให้เลยไหมจะได้
บลายบลายเลยบลายเลยบลายถ้าถ้ามันมาก็แค่เกอร์แค่นั้นเองแค่
เข้าไปแล้วก็แบบเอ๊ะนะครับพี่เขาดู
โอเคจะไป
จัดการ
ผมบล็อกไปเลยผมไม่บล็อกโอ้โห
สวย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 เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ตัวเอเอตัวเอแล้วโอ้โหเกินไป
ดูขวาบนไว้ดูขวาบนไว้เอ็ด
ผมดูผมดูช็อตอยู่เอ้ยไม่ต้องดูมั้ง
รอรอฟังอยู่อ่ะคนภาคพูดเอสมาแล้วใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้โอ้แบบเลยแหละสองสอง
แบบนั้นแหละสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แบบนั้นแหละ
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเอสแล้วเห็นปะห้าเลย
โอ้โหเดินเล่นมีอยู่จริง
เดินเล่นอยู่จริง
ครับ เอ็น ทีครับ
พี่เนี่ย
อันนี้
โอ้ยบ้ายังแต้มไม่มากกว่าเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ยพี่ได้เหมือนมาจากไหนเนี่ยโยนทิ้งโยนทิ้งใช่รัดเลยก็ได้พี่ว่ารัดเลยน่าจะได้อยู่
จะได้อยู่แหละ
เดี๋ยว smoke แบบบีมให้เมื่อกี้
ยิงพลาดก็แห้ง
อย่าเลย
ครับ
ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นแล้ว
ผมว่าเอ
โอเคโอเค
โอ้ผมว่าเอใช่ครับ
ไม่มีหรอกเชื่อมัน
ผมกำลังสมอง
เข้าเข้ายังอ่ะผมว่าจะตุ๋ยแบบ
ยังยัง
ตุ๋ยแป๊ะตุ๋ยแป๊ะ ในการเมนสโลให้ทุกอย่าง คือพี่ฟิวโอเคมันถอยปะ
ลอง rotate ลอง rotate
มันถอยปะพี่ฟิวน่าจะได้
ไม่คือถ้าเกิดเขาถอยอะให้กล้องจับมาที่พี่เลยคือ
พี่ฟิวพี่ฟิวผมไล่ให้
ดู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  I have the flank
โดนหมดโดนหมดพี่โดนหมด
โดนหมดแต่ตามมันสว่างอืมเชี่ย
โดนหมด
มันสว่างแล้วไงโอคิวมั้ง
อุ้ย เบเตอร์มีอยู่จริง
มันไม่มีทางเข้าบีหรอกแต่เมื่อกี้มันเข้าบีแล้วชนะอืมแต่
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทางเชื่อเชื่อเชื่อ
ที่ใครพูดแบบจะเอกนะผมไม่ได้ยิน
เอ้ยผมผมไม่ได้ยินนะผมไม่ได้ยินนะ
เอทีไปคราวนี้เดี๋ยวสแกนให้ มาด้วยมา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  โอ้โห มาทาง
โดนสแกนไหมเนี่ยไม่โดนหรออุ้ยอุ้ยหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสอง
สองสอง
สี่
ถ้าเขาไม่สมองผมได้หมดแล้วเขาสมองว่าแต่แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห ผมไม่เล่นแล้วแชมป์ลบทิ้งเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาอยู่ตรงนั้นแล้วลบทิ้งลบทิ้ง
โอ้โหโอ้โห Sheriff มันมันมันแรงไงมันแรง ดันเลยไหมดันเลย
เออ
เอ้ยเราเราเข้าเข้า site ดีกว่าแล้วเราก็ อยู่ตามมุม
เดินยิง
เซตตึกอะเซตตึกเฮ้ย
เอาเชโร่ไปพี่เอาเชโร่ไปพี่พี่เป็นเซนิโร่พี่
น้อง
รับรับไปซะ
ผมผมกับคนอื่นจะไปจะไปหาคิวพี่ลาก่อนพี่
ไอ้พวกแย่ จะต้องมาถือบอมขัดศรัทธาใช่ไหม
ขัดศรัทธาเฉย
นะครับศรัทธาฉันไอ้ตุ่ม เซตปังโบะเฮ้ยสแกนยิงหน่อยขอบคุณครับ
ยิงแล้วยิงแล้ว
สแกนให้แล้ว
ไม่ใช่อยู่ดีๆมันโอดินมาเอ้ยสโมกใช่ปะ ลืมไปเลยแกเป็นบริมแกเป็นบริมสโตนนะวะ
ยิง
มีแท็บอะมีแท็บมีแท็บสกี้อะ
พี่ประตูอยู่
โซฟาอยู่ไหนใคร
แท็บอยู่แถวเนี้ยแท็บอยู่แถวเนี้ย
โอ้เลยหน้าไหวป่ะ
แท็บอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยพออยู่ใกล้
ผมแล้วผมแล้วผมแล้ว
สวัสตายแล้วสวัสตายแล้ว
แท็บ
เฮ้ยผมมีบอมอยู่ประตู
nice
ดูดูหนึ่งคิวดูนะ เอมันอยู่ไฮมิด
ยิงไม่โดน
ไม่ล่าไม่ล่าไม่ล่า
สามร้อยหกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย one tap one tap one tap เท่านั้น one tap เท่านั้น one tap เท่านั้น
โอเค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 วันแต่วันนั้นมิกกี้
มาแล้ว
เพียงเพียงเพียงมิกกี้เพียงน้อง
พี่ฟิว
ยืน
พี่ฟิวพี่ฟิวอย่าทำให้ผมผิดหวังเหมือนมิกกี้พี่ แบบนี้รุ่นพี่ผม
เอามาเทอยู่โฮมาบอย
เฮ้ยทำไมอยู่บีคนเดียวอ่ะ ถ้าเขาเขาบีบันเทิงเลยนะคุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเขาเอง
เสียงตีนเอครับ มาเต็มเลย
อืมเฮ้ยแต่ให้ตายสโอเค เขามีลือหรือเปล่าวะน่าจะไม่มี
สวยสวยสวย
โฮไปก่อนโฮไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งตายสวยมากสวยสุดยอด สุดยอดสุด แค่เอ้ย ผมเพิ่งวิ่งไปนะทำไมเร็วอย่างเงี้ย สุดยอด สุดยอดครับใครเมื่อกี้ เอารางวัลไปเลยติดแถบแบบแบบนี้แบบแบบแนวนอนอ่ะ เป็นแบบตรงมุมอ่ะ เอาไปเลย นั่น
เขาบีแน่เลย
เย้มัน wallbang ไม่ได้หรอ
สไปตกสไปตกสไปตก
แค่วิ่ง
อ้าว
แค่วิ่งผ่านเกือบตาย
เอาไปแล้วมั้ง
เฮ้ยไอแอนต้าระวังแพง
เขาได้เข้า B แต่เขามาเลอะ A รอไว้มันมาแน่ทางนี้เลยน่ะเนี่ยโอ้เดี๋ยวพี่ทำสวย
เอ้ย mid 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 mid
มี A มี A ด้วยเนี่ยมี A ด้วย
แล้วแล้ว
เอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ยโปรครับ
ใจเย็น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 อย่า under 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 ไซเฟอร์
อุ้ย
อือหือดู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  garden หนึ่ง garden หนึ่ง garden Omen เอ้ยไม่ใช่ garden Cypher Sova Sova พี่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 โอ้ยโอ้ยสวยแล้วพี่สวยแล้ว
ใจเย็นครับอย่าลน
เป็นนะคนใช้ยายาถือตายก็ถือตายก็ได้
พี่ พี่ตายกันเลยพี่ยอมตายพี่ยอมตาย
หลายตาแล้วหลายตาแล้วนะหลายตาแล้วนะ
ก็มันจะตายอะตอนตอนนั้นไม่รู้ช็อตแรกก็ไม่รู้แค่สองตายก็รู้
ไม่ ไม่ไม่ เป็นข้อที่ไม่สมควรพูด
เอาเขาอ้างเฉย
เราเราอยู่ห้าคนเราอยู่ห้าคนหิวหิวคิวก็บอก
หิวเฉยเอ้ย
ตรงไหนตรงไหน
พี่เล่นพี่เล่นไกลอยู่อัสตราอัสตราโอ้ยดูพี่โดนดูพี่โดนจุ๊บน้องพี่โดนจุ๊บ
ช็อตสองช็อตสองเลยเฮ้ย market หนึ่ง
ไม่ตายนะ
ไม่น่าไม่น่าหนึ่งช็อตหนึ่ง
โอเคมันไม่ตายมัน
ใช่พี่
ห้าสิบห้าสิบแอสตราห้าสิบแอสตรา
เอเอมันเอมันมีแค่ตัว
Cypher low Cypher low มากได้เดียว Cypher ตาย
ร้อยสิบป่ะโอ้โหไอ้
พี่ฟิวพี่ฟิว
ไม่ไม่
ตามนั้นแหละตามนั้นแหละ
ร้อยสิบ
รู้สึกแผนแผนแผนมีดแผนมีดเราแปลกๆนะทุกคน
พี่อย่าพี่อย่าเป็นเหมือน Cypher เมื่อวานที่ผมกับน้ำเจอพี่มันมัน
อะไรมันเป็นออฟตอนนี้
ไปแล้วมันมันถามว่าทำไมทำไมแบบ why why give me spike ผมผมผมเริ่มเริ่มปวดหัวแล้ว
อันนี้พี่มีเหตุผลไงพี่ออฟน้องฮัลโหล
ไม่ไม่ไม่พี่
มาไม่ใช่
ยิงยิงผักกาดให้หน่อยดิยิง cucumber ให้หน่อย
ไม่สนอะไรทั้งนั้นพี่
ขอบคุณมากที่ไม่เอ้ยแล้ว cucumber อยู่ไหนอะเอ้า bug เหรอเอ้าเดี๋ยว
เบสเจ็ดละเบสเจ็ดละพูดตรง
เฮ้ย
เอ้า cucumber ไม่หมดหรอ
เขาดันออกมาไหมอะ
เข้าเหรอ
เราเขาดันออกมาเขาไม่ดันออกมาหรอ
นี่คือเราจะเข้าไหมเนี่ย
เขาไม่หิวพี่หรอก
อุ้ย
เฮ้ยแรงไปเนาะแบบ
โอ้โหผมโดนตันตอนอยู่บนฟ้าด้วยเออสวย
ไปเชี่ยอะไรเนี่ยสักด่าอะไรเนี่ย
ตัดก้อนนะ
โอ้เยอะเยอะ rotate กัน rotate กัน
rotate กันเถอะทุกคน
อะไรเนี่ย
เบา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 
พี่พี่มี op นะพี่ถือ bomb ได้ไหม
โนพี่ bomb เดียวตาเดียวไม่กระจอกพี่กระจอก
ทำไมทำไมมันยังอยู่ห้าตัวมี op แต่ทำไมมันยังอยู่ห้าตัว
กระจอกเกินไปว่า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแม่ตาเดียวมันมันพี่กระจอกเกินไป
ถ้าถ้านายตายนะ mid mid มันเยอะนะ
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง
mid มันเยอะนะ mid มันเยอะนะน้ำ
smoke แป่งๆวะเนาะ
How feel ซิล่าวิ
ผมตายผมตายผมตายพี่
โอ้ช่วยหน่อยต้องช่วยอะไรเอ้ยเอ้ยกระโดดกระโดดได้ปะสวยครับมาครับผมจังหวะนี้โอเคครับผมอยู่
โอ้โหเอ็มโอ้โหโอ้โหเอ็มโอ้โหไม่ไหว
เมื่อกี้เมื่อกี้ข้อผิดพลาดอะไร
เรื่องครับอู้อันดีอันดีเขาตายคือพี่คือพี่ไม่โดนแค่นั้นเองไม่ยากหรอก
เขาไม่ตายหรอกเขาไม่ตายหรอกเขาไม่ตาย
วอลแบงใส่เลยอะเป็นที่หามาก
เฮ้ยเอเหรอ
ใช่
เฮ้ยเอครับมัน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 บุกไวด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเร็วเร็ว
ครับ
ทำไมเราวิ่งช้าจังอ่ะเฮ้ย
ผมฆ่าได้
เข้าเลยทำไมเราวิ่งช้า
โอเมนห้าแปดโอเมนห้าแปด
อยู่อยู่อยู่หน้าอยู่หน้ากระเด็นกระเด็นอยู่หน้ากระเด็น
ไม่ลืมไหน
อืม
เฮ้ยตัวนี้มีไหน
เรียบร้อย
เมเก้
กูยิงกูกดยิงไปก่อนแล้วมันค่อยขอโทษขอโทษขอโทษ
เลี้ยงเข้าใจเลี้ยง
Cool. Let's go.
โอเคครับเป็นไงบ้างคุยกันหน่อยครับหลังเกมทุกคน
สนุกดีครับผม
สนุกมากครับ
ล้างสมองเอาโยนสมองดีอะสนุกดี
ไม่ได้ครับไม่ได้
เอาจริงนะผมนึกว่ามันผมว่ามันเป็นการฝึกอย่างหนึ่งอะผมเจอโหด
ใช่ครับใช่ครับเพราะอนาคตผมก็ต้องไปเอ่อเรเดียนอยู่แล้วครับเป็นเรื่องธรรมดา
อุ้ย
อุ้ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แน่นอนครับเรื่องปกติ
แน่นอนแน่นอน
บันเทิงสุขดีอะมันแบบ
ยังไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียดเรื่องสนุก
เป็นในแรงผมถ้าเป็นในแรงผมจะเครียดแต่ตอนนี้ผมแบบผมแบบมันมันฮามากกว่าใช่ไหม
จริงอ่ะเห็นด้วยเห็นด้วย
ได้นอนหาได้นอนหา
แน่นอนแน่นอนสุดยอดเลยครับ
คือแบบเออเราเล่นอะไรของเราวะเนี่ยแต่ทีมนู้นโหดจริงอะแบบคมแบบคมจัด
พอพอพอแรงด้วยแหละครับแบบมันก็เลยแบบว่าเขาเรียกอะไรประสบการณ์มันมีอะไรอย่างงี้
ใช่
แต่เบอร์เพย์อัพเบอร์ทั้งคู่เลยผมว่าสนุกดี ล้างสมองดี
ครับผมทุกคนก็ขำๆนะวันนี้ไม่ต้องจริงจังซีเรียสเนาะ ครับครับครับชิวๆผมสนุกมากผมนั่งดูผมจริงกันแม่นจริงอิมมอโอ้สุดยอดอะ
โยนโยนเยอะเหมือนกันนะถ้าเกิดดูแคมผมแล้วก็ ก็จะเห็นก็ก็จะเห็นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ผมเห็นโอเมนกระโดด
โดนมีดนะ
อุ้ยโอเมน
อะไร
อุ้ยโอเมน
ลัมซี่
ตอนนั้นกระโดดแล้วผมแบบกระสุนหมดพอดีกระสุนหมดทั้งทีมอ่ะลุมกัน
อ๋อตอนที่ตอนที่ไปเรียนเข้าใส่ จริงๆจริงๆตอนนั้นกะจะกะจะมีดคนสุดท้ายแต่
พี่แรงไปน้ำเอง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 จะด่ากำลังด่าพี่ว่าพี่จริงทำไมใช่ไหม เกินไปน้ำ พี่ขอโทษพี่ไปแล้ว
ตอนแรกผมยังไม่ทันใช้อันตีเลยมันหมดแมตช์พอดีอ่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนอ่ะใครอยากฝากช่องทางไหน ดี เอ็ม ใครมีอะไร Twitch YouTube อะไรสามารถ ดี เอ็ม มาได้นะครับ ก็พิมพ์ชื่อตัวละครพิมพ์ชื่อในเกมมาด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยว ดี เอ็ม ผมมา ดี เอ็ม ผมมาพิมพ์ชื่อในเกมแล้วก็ช่องทางไหนก็ฝากนะครับได้ทั้งสองทีมเลยนะ
โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้าร่วม
ครับขอบขอบคุณมากครับผม
ผม ดี เอ็ม ไปนะครับ
จีจีครับสวัสดีครับทุกคน
จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายฮะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ผมจะรอดูคลิป
ครับผม
เอาผมออกติ๊
เป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะ enjoy สนุกกันทั่วหน้านะครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับก่อนที่จะคอมเมนต์นะครับขอให้ใช้วิจารณญาณนิดหนึ่งเนาะเพราะเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมแล้วก็ท้ายนี้นะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยนะถ้าหากว่าคุณอยากจะ support ช่องผมนะครับมันง่ายมากนะเพียงแค่คุณกด subscribe นะครับแค่นั้นจะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆเลยนะครับใช้เวลากดเพียงแค่หนึ่งวินาทีเท่านั้นนะครับผมมันฟรีนะครับแล้วคุณสามารถเปลี่ยนใจมากด unsub ทีหลังได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมหรือว่าใครมีไอเดียดีๆอยากจะเสนอคอนเทนต์กับผมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับผมอ่านหมดนะครับผมขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ see you ครับผม
Just in this dream forever. Just.